สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องชาวอินดีมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เอจะมาแนะนำพี่ๆทุกคนนะครับ เอ่อ โอนเหรียญ ANTTOKEN นะครับ ซึ่งเรามีในรหัสอื่นๆนะครับ มารวมใน เอาไว้ในรหัสเดียวนะครับ เพื่อที่เราจะฝากเหรียญ ANTTOKEN นะครับ เพื่อรับ reward เป็น BITCOIN นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปของ อินดีม นะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้าเสร็จนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับ กดไปที่ สามขีดมุมขวาบนนะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่รายงานนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาดูรายงานโปรโมชั่นนะครับ ว่าของเราเนี่ยมีแอนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ของผมมี เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย แอนนะครับ ก็กด สามขีดเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ กดไปที่ ANTTOKEN นะครับ ตรงใต้คำว่าพันล้านนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่า ANTTOKEN นะครับ ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ พี่ๆทุกคนสามารถเลื่อนดูรายการได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับ กดไปที่รูปคนหน้า มุมขวาบนนะครับ กดไปเลยนะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ สถานะของเรา ไอ ดี ของเรานะครับ ให้เราทุกคนนะครับ กดไปที่แลกกับโอนนะครับ ตรงกลางกดไปเลยนะครับ มันก็จะมีรายงานบอกแบบนี้นะครับว่า ตอนนี้จำนวนแอนของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเรานะครับจะโอน เข้าไปที่ อีกรหัสหนึ่งยังไงนะครับ กดคำว่าโอนนะครับ แล้วก็ใส่ตรงเบอร์โทรศัพท์หรือว่ารหัสสมาชิกของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่จำนวนที่เรามีนะครับ ว่าเรามีเท่าไหร่ กดตรง นี้นะครับ ก็กำหนดนะครับ กดคำว่าโอนนะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ผู้โอนก็คือชื่อของเรานะครับ รหัสสมาชิกนะครับ ผู้รับโอนนะครับ มันก็จะมีบอกแบบนี้นะครับ จำนวนแอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ ให้เรายืนยันการโอนนะครับ กำลังจะหาวิธี กดยืนยันอยู่นะครับ เราจะต้องกดยืนยันตรงนี้นะครับ กดยืนยันการโอนได้เลยนะครับ มันจะต้องเอ โทรศัพท์มันจะทำยากนิดนึงนะครับพี่ๆครับ เอ่อ ไอตัว ป๊อปอัพ มันไม่ขึ้นนะครับ